โอ้มาสัมผัส ตาเสียตาอำนวยสายโลด บ้านเลขที่18หมู่ที่1ตำบลร่องคำอำเภอร่องคำนี่แหละโอ้กลองเส็ง เบ้าตีคำเห็นมานี่เนาะ มาตั้งแต่ตานี่เป็นเด็กน้อยอยู่ อันคำมากลองเส็งที่เห็นบ่อยเสงอยู่เวทีจังซี่ มีขาลุง สามขาขายาวสองขา ขาสั่นตั้งมือนี้สำหรับจะเอาขาคาบ ตีเสงกัน
อยากฝากอิหยังถึงลูกหลาน ที่สิสืบสาน วัฒนธรรมของบ้านเฮาค่ะ
ลูกหลานเฮาเกิดมาในรุ่นก็ ถือว่าบ่เบิ่งซ้ำ ของนี่
เขาว่ามันอยากได้
บ้านนี้ ก็มีบ่หอมค่ำนี่เขาลื้อฟื้นขึ้นมา ย่ำตีกลองเส็งเขาเอาวัยรุ่นเอาเด็กน้อยมายิงผู้ชายมาตี เด็กน้อย17 18ปีมาตี ให้ขึ้นมาจังหน่อยดีขึ้นมาจังหน่อย แต่ตะกี้บ่พอเด็กน้อยย่างกาย <laughs> อนุรักษ์ไว้พากันเบิ่งไว้บักหลาต่อไปจังซี่บ่มี คันลูกหลานนี่ก็ มันเป็นสมัยนิยมเนาะสมัยนิยมแนวอื่นเนาะความนิยมของ อันนี้ว่าให้ว่าของยากมันต่อไป
คันสิปล่อยไปบ่เขาบ่มาสนใจนำเลยมันดอก ต้อง
มาเบิ่งเอาสนใจเฮ็ดเอาโอ้พ่อแม่กูเฮ็ดตัวแนวนี่ว่าซั่นเบิ่งเอา เบิ่งไปฝากลูกฝากหลาน บาดนี้พอดี ตานี่ก็เห็นข้อบกพร่องของเทศบาล ก็เลยไปปรึกษากับนายกพูนสวัสดิ์งานแล้วเด้นี่ นายกว่าซั่น ประเพณีเป็นของบ้านเฮา เป็นของเทศบาลเป็นผู้ดูแลเป็นหยังคือไปเสงอยู่วัดป่าเอาวัดดอน คนหลายๆแทนที่สิมาอยู่เทศบาลคือบ่มา เป็นหยังคือไปเสงอยู่พุ่น เพิ่นว่าสถานที่บ่มีนี่ละสถานที่บริเวณกว้างๆนี่กางเต็นท์เอาให้เขาอยู่ของบ่มีตะกี้บ่มีห้องใหม่ บาดนี้พอดีเพิ่นก็โทรเอาอาจารย์พนมปรีดีประโยค4มาเด้สถานีวิทยุมาเพิ่นเป็นหมู่กัน อันลุงอำมาจังซั่นจังซี่เด้อว่าซั่น เพิ่นก็ได้เอานี่ไป คิดรวมกันผนึกออกมาโอ้ยอมรับยอมรับว่าซั่นเอานี่ละเฮาว่าซั่น หลังจากกันมาปีรุ่นมาเพิ่นก็เฮ็ดคือเฮาว่านี่ล่ะเบิดแนวเว้าอีหลายความ
ไปเรียนไปศึกษานำผู้เฒ่า
เป็นไปเป็นมาก็ซ้ำเว้าสู่ฟังนั่นแหละ
ขอบคุณคุณตา
ครับขอบคุณครับ ดีๆเห็นสนใจของบ้านของเมือง
ครับผม อรรถพลสืบสิงห์ครับ
ถามว่ากว่าจะได้กลองเส็งหนึ่งใบเนี่ยมันใช้เวลานานไหม
กว่าจะได้กลองเส็งหนึ่งใบนี่ ใช้เวลาเป็น5 ปีครับ ต้องไปตัดแล้วก็ไปดูลักษณะว่าไม้นี่ ลักษณะข้างในแก่นนี่มันจะสวยหรือไม่สวย ลักษณะควายนี่ ในลักษณะของควายนี่ก็ต้องเลือกควายด้วย ไม่ใช่ว่าควายแล้วจะเอามาทำหนังกลองเลยต้องเลือกลักษณะด้วย ก็จะใช้ตัวเมีย
ความพิเศษของคำว่าเป็นกลองเส็งเนี่ยนะคะคืออะไรคะ
เป็นเรื่องของการทำยากหนึ่ง เพราะว่ากลองเส็งนี่มันไม่อยู่ในผลสัมฤทธิ์ของการเรียน
อนุรักษ์วัฒนธรรม
มันเป็นเครื่องของการอนุรักษ์เฉยๆแล้วค่าตอบแทนก็น้อย
ก็คืออยากฝากอะไรถึงวัยรุ่นยุคใหม่ที่ อยากสืบสานประเพณีและวัฒนธรรมกลองเส็ง
สิ่งที่อยากจะฝากนะครับก็คือหนึ่ง อยากให้คนรุ่นใหม่นี่ ได้มาศึกษา และมาหัดทำ และเรียนรู้อาจจะไม่เก่งแต่ว่าขอแค่รู้ว่า ตรงนี้เป็นอะไรตัวนี้เป็นอะไรแล้ววิธีการทำเป็นยังไงเป็นยังไงก็คือการสืบสานก็คือการสานต่อ ถึงอาจจะไม่เก่งอาจจะไม่ ถึงจุดนั้นแต่ก็ขอให้ สนใจเพื่อรู้ไว้ก่อน เนี่ยถ้ารู้แล้วอาจจะ มีอะไรเขาเรียกว่าติดใจในการทำ ก็จะทำไปเลย ครับ นี่คือข้อฝากครับ ขอฝากลูกหลานนะครับ ท่านที่อายุยังเล็กยังน้อย ขอให้ท่านมีความสนใจและเรียนรู้ในเรื่องของวัฒนธรรมกลองเส็งให้อยู่สืบทอดต่อไป เพื่อจรรโลงและไม่ให้สูญหายและไม่ให้สาบหาย ขอให้วัฒนธรรมกลองเส็งนี่ยังอยู่คู่ชาวอีสานของเราขอบคุณครับ